เจอแล้ว
เออไต่สุนทรครับ ดึงขึ้นมาอีกแล้ว
มีตัวเป็นโดนสี่คูณสี่สุดยอด
<laughs> มาครับ ดูสภาพไม้ครับ เบ้ยเสียงปลาลั่นครับ
ส่วนข้อความทาง สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า เดี๋ยวสลับอ่าน
มาแล้วครับ เข้าแล้วครับ ดูปลายคันเบ็ดครับ อ่ะ มาแล้วดูดึงครับ
โอ้สวิงสวยครับท่าสวยครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ไซส์เล็กครับ โอ้โหวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว โอ้ ตาย อย่าลืมครับ สี่คูณสี่มีตัวเป็นโดนครับ
โฆษณาอีกแล้ว โอ้
โฆษณาเข่าเลยช่วงนี้
โฆษณาเขา เล็งเลย ไหนครับ
เอาอีกแล้วครับ ซับครับ
สับอีกแล้วโอ
อ้าวโอ้ยหลุดแล้วเนาะ
้
โอ้
ไหน
มีไซส์ครับ มีไซส์ไซส์เล็ก มาแล
มาแล
้ว มันเหลือเกิ้นจริงๆครับ
ว
อย่าลืมสี่คูณสี่นะครับ
<laughs>
เราดูโอ้โฆษณาขนาด
โฆษณาวิ่งกันนะ
เราทุกตอนโดดโฆษณาเนี่ย
สงสัยตรงหน้าพี่ยิปตัวปลอม
มาครับโอ้ย มาเลยครับ โอ้โห สายสุนทรครับ เอายกให้ดูหน่อยครับ นี่ตัวปลา
ยอด
ยอด มาแล้วครับ
มาแล้ว มีไซส์อีกแล
ทีทีหน่อยครับโอ้ย
้ว ใจไล่ อย่าลืมสี่คูณสี่
เอาอีกแล้ว โอ้ย
มีตัวเป็นโดนครับ มีติดกระเป๋าไว้ ไปตกปลาที่ไหน ไม่ได้เข้าตลาดแน่นอนครับ
ดูกระปุกหน่อยครับ นี่
สี่คูณสี่ครับ
ตัวนี้ครับ มาครับ ผลงานวันนี้ครับ พอมีตัวครับ
มีตัวเป็นโดน
ดูครับ
รู้เว้นเขาที่คนนี้อยู่ติคุณแฟน
ผลงาน
มันก็สิเขา